เกมนับเลข1ถึง20 ห้ามนับซ้ำไม่งั้นเริ่มใหม่1
2
4
5
6 6
1
2
3 4
5
6 6
1 2
3 3
1
2
3 4 5
6
7
8
9
10
11
12
14
15
16
18
19
รางวัลสำหรับผู้ชนะฮะ 7up ไม่มีน้ำตาล
7up ไม่มีน้ำตาล อร่อยเวอร์เซอร์ไพรส์สุดๆ กับรสชาติอร่อยเปรี้ยวหวานลงตัว หวานเป็นธรรมชาติเข้ากันได้กับรสมะนาว รสชาติกลมกล่อมซ่า สดชื่นกำลังพอดี อยากเซอร์ไพรส์